สวัสดีนะคะทุกทุกคนสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยเราก็เลยได้โอกาสได้โอกาสมาทำขนมถ้วยฟู วันนี้มีสูตรขนมถ้วยฟูที่ ฟูฟ่องอลองต้องอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวส่วนผสมแล้วก็วิธีทำยังไงเดี๋ยวเราจะมาลงไว้ให้ที่ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้คือสามารถที่จะทำขายได้เลย รับรองว่าอร่อย อร่อยแน่นอนสองนิ้วสองนิ้ว ส่วนผสมมีไม่มากนะคะมีกี่อย่าง มีเอ่อสี่สี่ห้าอย่างที่จำได้นะคะ <laughs> ส่วนมากจะจำไม่ได้ มีน้ำตาล อันนี้มีน้ำตาล แล้วก็มีเอ่อน้ำกะทิ วันนี้มีของออร์แกนิกแล้วก็เลยใช้ของออร์แกนิก และมีแป้ง มีแป้งตาสามเสียน แล้วก็มีสีเพื่อที่จะใส่เอ่อให้มันสีสันสวยและน่ากินเพิ่มขึ้นนะคะ และมีผงฟู แล้วก็มีน้ำนิดหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้คือใส่ใส่แป้งใส่น้ำตาล แล้วก็ผงฟูไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กะทิกับน้ำเพิ่ม แล้วก็คนคนให้มันเนื้อแป้งอะไรฟองแป้ง แป้งมันจะได้ละเอียดแล้วก็ฟูมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวกลับมานะคะ เอาเนื้อแป้ง เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อแป้งมันจะละเอียดมากเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่น้ำทำให้เป็นหมุดตรงกลางเป็นเป็นรูๆตรงกลางเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ น้ำที่ใส่ไปก็จะเป็นสองร้อยสามสิบนะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะอย่าเพิ่งใส่ทีเดียว ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนี่ค่ะค่อยๆคนแบบนี้เพราะไม่งั้นนะฝุ่นเอาไม่ใช่ฝุ่นพูดผิดไม่งั้นแป้งมันจะตี มันจะเป็นเหมือนฝุ่นนะคะแป้งมันจะลอยออกมา มันจะคุ้งทั่วบ้านเลยค่ะทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเราไม่ค่อยๆตีนี่ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่อยๆตีแบบนี้เสร็จแล้วก็จะมาใส่น้ำกะทิ กะทิร้อยแปดสิบนะคะกะทิแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะตีให้มันละเอียดตีให้เข้ากันนะตีให้แป้งกับน้ำแล้วก็ส่วนผสมอะไรต่างๆให้มันเข้ากันใส่หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วคนให้ละเอียด หอมมากเลย อันนี้เป็นส่วนผสมที่เราใช้ทำกินภายในครอบครัวนะคะ เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำขายก็เลยทำปริมาณน้อยค่ะ ส่วนใครที่จะทำขายนะคะ ก็เพิ่มปริมาณส่วนผสม เพิ่มเข้าไปอะค่ะ อันนี้ไม่เยอะนิดเดียว ทำกินภายในครอบครัวประมาณสี่ห้าคนเนี่ยค่ะ ใครที่ทำขายอย่าลืมนะคะ เพิ่มปริมาณแล้วก็ส่วนผสมเข้าไป หรือไม่ก็ลองทำในส่วนผสมและปริมาณตามสูตรที่ให้ไปนี่ก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นนะเราไม่รู้ไงคะเราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะทำมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองทำดูตามนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วเราคิดว่าเออโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยปรับสูตรเอ้ยเราค่อยปรับเปลี่ยน ปริมาณและส่วนผสมเพิ่มวานิลาอยู่ก็จะใส่วานิลาสองหยดนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาไปหอมมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีกลิ่นวานิลานะคะ มีกลิ่นมะลิหรือว่าใบเตยหรืออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ไปได้เลยค่ะ เราไม่เน้นกลิ่น กลิ่นแล้วแต่ว่าเราจะชอบกลิ่นไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไปตามที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมากรอง จะมากรองเอาเศษตะกอนอะไรที่มันมันเป็นก้อนๆออกไป เพื่อที่จะได้เนื้อแป้งที่มันละเอียด นี่ค่ะ กรองกรองกรอง นี่ค่ะเนื้อแป้งที่มันไม่ละเอียดแล้วก็เอาทิ้งไป ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ไม่งั้นน่ะ พอเวลาเรา นึ่งขนมถ้วยแล้วอ่ะ มันจะไม่สวยแล้วมันจะเป็นก้อนๆ มันจะไม่ไม่อร่อย ต้องกรอง เสร็จแล้วเราจะมาแบ่งเป็นสีนะคะ แบ่งเป็นสีสี แบ่งเป็นสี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  ใส่สีไปนิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆเลย หยดเดียว เสร็จแล้วก็จะเป็นสี เหลือง อุ้ย เสร็จแล้วก็มาคน คนให้สีมันเข้ากันนะ อันนี้จะเป็นสีขาวเราจะไม่ใส่ ใส่แค่สองสี สีแดงกับสี เหลือง สีแดงกับสีเหลือง โอ้ สีเหลืองสวยมากเลย
ใส่ขนมฟูเข้าไปนะคะ วอร์มเพื่อที่จะไม่ให้อ่า เพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดกับ กับพวกถ้วยพวกอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้วอร์มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ตักขนมใส่นะคะ อันนี้นะคะ เราก็ตักขนมฟูใส่ในถ้วยให้มันเต็มนะคะ ใส่ให้เต็มทั้งหมดเลย อีตอนที่ ตัก แป้งใส่ในถ้วย อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟเบาๆ เสร็จแล้วเราก็มาปิดฝา ครอบไว้นึ่งสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวกลับมานะคะ เรานึ่งขนมถ้วยฟูได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร แตนแตนแตน สีสวยมากเลย สีเนี้ยเป็นสีจริงๆเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าเราใส่แค่นิดเดียวมันก็เลยออกมาเป็นสีชมพู เห็นไหมคะ ฟูฟ่องอลองก้องอลองก้องแปลว่าอะไรฮะ ใครรู้เม้นบอกที เราจะมาเช็คดูว่ามันมัน สุกหรือยัง ใช้ไม้จิ้มลงไปนะคะ จิ้มลงไปดูว่ามันสุกหรือยัง ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมา ไม่มีเนื้อแป้ง เป็นน้ำอะไรติดขึ้นมานี่แสดงว่าสุกแล้วนะคะ <gasps> สำเร็จ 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 สุกแล้วนะคะ น่าทานมากเลยอะ เสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนจะสวาปามกันนะคะ น่ากินมากเลย อันนี้จะเป็นขนมฟู ขนมถ้วยฟูขนไก่บ้าน เฮ้ย น่าอร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ย ใช้ใช้ไม้จิ้มจนจนเช็คแล้วเช็คอีกจะเป็นรูพุนไปหมดละ เราก็ได้สีชมพูโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ สีสวยมากเลยอะ ถ้าจากถ้าเกิดว่าจะให้เป็นสีแดงต้องหยดสักประมาณสองหยดนั้นหยดแค่หยดเดียว มันก็เลยออกมาเป็นสีชมพู เห็นไหมฮะ สวยมากเลยอ่ะ สวย แล้วก็นุ่ม นุ่มลิ้นมากเลย เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม หอม หอม เห็นไหมฮะ หอมอร่อย อืม อร่อย อืม กินกับกาแฟนะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ส่วนคลิปนี้ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม Nana Page in Sydney เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำหมูยอได้สูตรเด็ดๆมา สามารถทำขายได้เลยเหมือนกันค่ะ งั้นแค่นี้เอาไว้ เอ้ย <laughs> งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ